พระบรมธาตุเจดีย์เพื่อเป็นที่สักการะ
ลุกไหวไหมโยมลุกได้ไหม โบราณนาคมา
เสนาสนะเพื่อประโยชน์แก่การ
เดี๋ยวจะได้ถวายพร้อมกันนะ
อยู่จำพรรษาของภิกษุในอาวาสถานแห่งนี้
ช่วยกันจับ
ตลอดจนไทยธรรมอย่างอื่นที่ได้จัดเตรียมมา ยังปัทมภาโกมหาเถระสปาปุนาติในส่วนชั้นต้นนี้ข้าพเจ้าขอสมมุติให้แด่ พระมหาเถระในอาวาสถานแห่งนี้ อวเสสาภาโกปาปุนาติส่วนที่เหลือจากนั้นไปก็ขอมอบให้แก่พระสงฆ์ผู้มาจากทั่วสารทิศ โดยทั้งนี้ขอมอบให้เป็นหน้าที่ของท่านอาจารย์พระครูวิรุณกิจจา
ไม่ใช่วิราชกิจจานันท์
พระครูวิราชกิจจานันท์
เจ้าวาดวัดป่าขาม
เจ้าวาดวัดป่าขามผู้เป็นอธิบดีสงฆ์ณอาวาสถานแห่งนี้ การอุปโลกในครั้งนี้ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นแล้วว่าเป็นการสมควร หากพระคุณเจ้ารูปใดเห็นว่าเป็นการไม่สมควรแล้วไซก็ขอให้ทักท้วงขึ้น ถ้าหากว่าเห็นว่าเป็นการสมควรดังที่กล่าวมานี้แล้วก็ขอให้สัทธสัญญาสาธุการขึ้นให้พร้อมกันณกาลบัดนี้เทอญ
สาธุพระครูมาที่มาจับด้วย นะเอามานิดหน่อยหนึ่ง อันนี้มนต์ลงมาแล้วไม่ให้เราจับ ไม่ยิ้มเลย โอ้ยสาธุสาธุสาธุ นะตอนนี้ช่วยกันจตุปัจจัยทายทานอันนี้ถวายได้เลยพระยายพระท่านใดอนุโมทนา
พระครูพระเจ้าประดำ
พระครูไปดูด้านนี้เนี่ยดูเจ้าภาพจะถวายเอาแต่ให้เหมาะสม เราจะนะบอกเขาเลยบอกเลย นะเรียกโมทนา แล้วออกมากันอันนั้นพระอุปโลกแล้วเราจะมอบให้ใครก็ได้ ท่านกำกับเลยท่านกำกับเลย เอาชิ้นเดียวก็ได้เดี๋ยวให้โยม ช่วยกันถวาย
ประเคนเลยใช่ไหมครับ
ช่วยกันถวาย เอามือเอาไปข้างหลังด้วยให้โยมประเคนทีเดียวสองอัน <laughs> นะ เอาละวิธีนี้นะพระคุณเจ้าอยู่แถวหลังแตะเลยฮะเดี๋ยวเขาจะเรียกประเคนแล้วก็รับไปเลย นะไม่ต้องลุกแล้ว นะผู้สามเณรเนี่ยทีหลังนะลูกนะสามเณรนั่น9 โมง 10 โมงก่อนไปจะถวายไม่ชีมียังโอ้โห อันนี้สาธุ สาธุ พระครูของแม่ชีมียัง แม่ชีมียังซอง เอาถวายพร้อมกันเลยเนาะ ของแม่ชีกับสามเณรทีหลังนะลูกนะเอาให้พระก่อนเพราะว่าสถานที่คับแคบ นะเดี๋ยวเรา นะเราทำบุญก็จิตใจผ่องใส เพราะว่า เมื่อวานซื้อก็อายุสูงนะแล้วก็วันนี้ที่นี่แล้วก็ไปสายชายแดนอีก3 วัดนะไปหลวงอ่ะแต่ละวัดต้องสวดทั้งคืนทั้งคืน แต่นะตอนนี้ขอเป็นประธาน สงฆ์ได้กล่าวสัมโมทนียกถากับท่านเจ้าภาพทุกท่านที่ได้มาร่วม ในการสร้างเจดีย์คณะศรัทธาทุกคนนะทั้งชาวบ้านชาวเมืองที่ไม่ได้มาก็ดีได้ ถวาย สิ่งก่อสร้างอันเป็นทรายบ้างหินบ้างนะด้วยความ สามารถของท่านพระครูวิราชกิจานันท์นะท่านมีญาติโยมเยอะก็บอกบุญไปตามนั้นนะส่วนเราก็เป็นอันหลักก็สั่งมาของทั้งหลายก็เอามาจากร้าน แล้วก็ได้อาศัย พระเณรคณะพระชุดชายแดนแล้วก็คณะชุดของท่านพระครู วิราชกิจานันท์เรามีชุดชายแดนที่อยู่ประจำชายแดนเคลื่อนที่ไปตลอดเวลาสร้างที่ละเดือน2 เดือนบางองค์ก็ไม่ได้มาเพราะต้องเตรียมงาน แล้วก็คณะศรัทธาทั้งหลายที่ได้มาร่วมในการสร้าง ส่วนใหญ่ที่พระเจดีย์นี่ก็คือเป็นพระเณรคณะศรัทธา ได้ร่วมกันแล้วก็เอาช่างมาตกแต่ง นะเพราะช่างเราใช้หมดไม่ได้นะเพราะถ้าไปจ้างเหมานี่ก็หลายตังค์นะองค์เล็กๆก็หลายแล้วนะเราก็อาศัยว่าเราซื้ออุปกรณ์แล้วก็พระเณรแล้วก็ญาติโยมมาร่วมนะเป็นบริวารเป็นฉัตรเป็นสัมปโทน แล้วก็อันนี้มีเจ้าภาพ อันนี้ก็เท่ากับว่าพวกเราทุกคนทุกท่านนะได้มีส่วนร่วม ในความดำริของท่านพระครู เพื่ออาตมาก็ไม่อยากไปไหนแล้วเพราะมันเหนื่อย พระครูไปนิมนต์ตั้งนานแล้วไปดูหน่อยพระธาตุบังเงาแล้วเอาแล้วนะป่าขามที่สร้างที่วัดป่าขามแล้วก็หล่อพุทธรูปอันนี้เป็นที่3แล้วนะที่ป่าขามที่เดียว ก็เลยหลังวันเกิดก็เลยมาไปมุดเข้าไปนะเป็นป่าเป็นดงนะไปสวดถอนกันนะ ไปสวดถอนกันอาตมาครั้งแรกก็มีพระจีนมาด้วยนะมีพระจีนมา2 รูปนะจะไม่ใช่ที่ธรรมดานะสถานที่เรามาสร้างเนี่ยมีพระ เมืองจีนจริงพระจีนจริงๆนะมา แล้วก็เราได้แค่อาตมาหรือว่าผมก็ พากันสวดถอนแล้วก็แหกหลังวันเกิดพอดีเลยทีนี้พระญาติโยมที่ได้มากันหมดนะถือศีลแปดกันนะปฏิบัติธรรม อันนี้ก็สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้ว ด้วยความร่วมมือร่วมใจ ของพระภิกษุนะก็ขออนุโมทนาขอบคุณและก็ขอให้นะเป็นกำลังของพุทธศาสนาต่อไปพระคุณเจ้าที่ได้ร่วมมาวันนี้นะก็มี ทั้ง พระที่ทรง คุณปริยัติ ท่านพระครูมหานี่แต่งกลถวายผมทุกปีนั่งปุ๊บแต่งปั๊บเลยนะเก่งมากนะ พระครูนะท่านดร.มหานะ ถวายวันเกิดทุกวันไม่ใช่ผมคนเดียวนะที่ไหนท่านมีที่ไหนถ้าท่านรู้จักท่านก็จะแต่งถวาย นะ เป็นอิคิวซัง อิคิวซัง นะอันนี้ก็พวกเราทุกท่านให้ได้ถวายด้วย นะเป็นที่เก่าแก่แล้วก็จะอุทิศส่วนกุศลเนี่ยไปถึง นะข้าพเจ้าขอที่ไปถึง อดีตเจ้าคณะอำเภอฮอดซึ่งรู้จักกันมาทุกองค์นะที่จะมาอยู่ได้40 ปีที่มาอยู่ที่ดอยเกิ้งแล้วก็ดอยเต่าตอนเป็นพระสังฆาธิการ ญาติโยมทั้งหลายที่ได้มาร่วมสร้าง ที่พระธาตุบางเงาป่าขามก็ดีที่ดอยเกิ้งก็ดีเราได้ร่วมกันในการทำพุทธกิจ ศาสนกิจของพุทธศาสนาขอกุศลตรงนี้ไปถึงท่านทั้งหลายเทพธิดาฟ้าดินตลอดถึงแม่พระธรณีแม่พระคงคาพญาอินทร์พรหมยมราชพุทธตักน้ำปรมัยไอสวน นะแล้วก็จะกล่าวขอกล่าว อนุโมทนากับศรัทธาเบื้องต้นโดยย่อนะที่ไม่ได้กล่าวก็ขออภัยเพราะเยอะ โดยเบื้องต้นก็มีข้าพเจ้า พระครูบริรักษ์บรมธาตุที่เป็นประธานในการสร้างและพระภิกษุสามเณร วัดวาอารามเจ้าอาวาสหลายวัดนะพระครูวิราชกิตนันและลูกศิษย์ คณะศรัทธาบ้านป่าขามเหนือป่าขามใต้ใกล้ไกลทุกที่ ประธานฝ่ายอุปถัมภ์ก็มีคุณอนุวัฒน์เต็มจิติรัตน์คุณเพนพรเหลืองสถิต คณะลูกศิษย์เพื่ออุทิศไปหาพระเทพสิทธาจารย์หลวงพ่อสายกิติ นะ พระเทพวิทยาคมนะหลวงพ่อสายได้ขึ้นไปได้เกิดครั้งสุดท้ายก่อนจะมรณะนะขึ้นไปกับมหาตอนนี้มหาก็เป็นรองเจ้าคณะจังหวัดตากอยู่รู้จักกันดีนะแล้วก็ ถ้าคุณ แม่อำนวยคุณอำนาจคุณกาญจนาสงวนศิลป์คุณวิริศพลคุณธันรันพรวิจิตรพิสารคุณปณิสรากตบุญนาภาคณะกองทุนดอกบัวกลางน้ำและทุกท่านคณะศรัทธาผู้ใหญ่กำนันนะสจสส สวสวนี่เยอะหน่อยนะคนเฒ่าคนแก่นะแล้วก็คณะศรัทธาทั่วไปที่ได้น้อมจิตน้อมใจอนุโมทนากับเรานะมากน้อยนั้นไม่เป็น ปัญหาในเรื่องการทำบุญนะมีน้อยใส่น้อยทำบุญด้วยจิตอันบริสุทธิ์นั้น อาตมาภาพก็ขออนุโมทนาและขอขอบพระคุณขอบในคณะสงฆ์ทุกรูป ที่ได้มาร่วมตั้งแต่ต้นจนจบในกาลบัดนี้ด้วยบุญญาบารมีนี้ขอให้พวกเราทั้งหลายในเมื่อยังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏสงสารก็ขอให้ไปสู่ในสุคติภูมิมนุษย์สวรรค์และเมื่อบารมีนั้นแก่กล้าก็ขอให้เข้าพระนิพพานโดยทุกกันโดยเร็วพลันเทอญ นิมนต์อาจารย์พระกร นะ
ถ้าเสร็จแล้ว
ตอนนี้ไปเตรียมไฟ ระเบิดวัตถุระเบิดไปเตรียมเลย
มหาปุราปาริปุเรนติสาคารัง
ผมไม่ได้กล่าวหัวหน้าไปแล้วนะลืมเลย
ครับไม่เป็นไรครับ
เอวะเมวะอิโตทินัง เปตานังอุปกปปติอิจิตังปฏิตังตุมังคิปะเมวะสเมตตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะละโสยะถามโนโชติละโสยะถา วิวัจจันตุสัพพะโรโค วินาศตุมาเตภวัตวันตรายโย
อืม
สุเข เต ขายุโกภวะ วิวัฒนาสิ เวสนิจังโคตาปจายโนจัตตารโอธรรมา เนอายุวันโน อายุวันโก ตนวันโกเทวะ โกยัสวันโก ภลวันโก วันตวัน สุสัพพะทา
พระผู้ใหญ่จะมา
โล ก
ทำพิธีทักษิณสถานที่สร้าง
โร ทพยาเว
อืมนี่หมดหรือยัง
รา โส
9 โมง
กา
วันนี้หมดหรือยัง
สันตุจุปัตตว
เพราะว่าก็กำลังเดินทางมาครับ
อ๋อ
อำเภอฮอด
าเน
คณะตำบลตอนอำเภอ
กา
เดี๋ยวท่านประกาศก็ได้ให้ตั้นก็ได้ประกาศ
อันต ราย ปิวินา
เบาเลยครับ 9 โมง
สันตุจ
9 โมง
เต
อันนี้มันมีแล้วเนาะ
ชะสา
ครับอันนี้เป็นปี
ชยสิ
อันนี้นิมนต์ฉัน
อ่า
ทินา
เพลก่อนครับ
อันนี้เสร็จแล้วเนาะทันเพลก่อนเนาะ
นัง
ครับ
ภ
นิมนต์ฉันเพล
โส ติ
โยมอนุวัฒน์เป็นเจ้าภาพ
ภ
ไปเหรอ
ยังสุขังภ
โยมอนุวัฒน์อยู่เชียง
รังสิริอายุจ
กี่โต๊ะ 20 โต๊ะ
ที่
วันโนจะโภ
ครับ ทางญาติโยมทานได้หมดเลยครับ
คังบุ เตจะยสวะ ตวะ
9 โมงจะต้องไปก่อน
สา จะ
เราก็เรียนพ่อครูบาด้วย
โย จะสิวะสิติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังมังคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนัสนาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังมังคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสนาโสติภวันตุเตภวันตุสัพพมังคลังมังคันตุสัพพเทวตาสัพพสัมมา ภาเวนะสัทธาโสติ ภาวันตุเต
หันธรรมยังสาธุกรังกโรมะเส สาธุสาธุสาธุลำดับต่อ